โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ซ้ำก่อนเลย น่าจะลงหนึ่งตีนะฮะ หาของแป๊บนึง อ๋อ ผมมีปัญหากับปุ่มปีนมากเลย ไม่ ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหน อ๋อ เห็นสองคนนะ โอ้ ไม่น็อกไง โอเคเหมือนเขาจะมาชาร์จนะครับ โห <laughs> สวยเราไม่มียาด้วย หวังว่าโกดังสามจะไม่มีนะ ไม่น่ามีหรอก มียิงเราไปแล้วเนี่ย น่าจะเหลือแค่สองคน มาแล้วฮะ เราจะไม่หนีนะ <laughs> หนีก็โดดใหม่ดิ โอเคจะมาละ เฮ้ย เหมือนเขาโดนอีกคนยิงครับ <laughs> อยู่สามโกดังเฉยเลย ไม่ยิงผมอะ อ่าเจอละ คนเดียวเหรอมั้ง โอ้โห ยาไม่มีนะครับ ไม่ได้ไปฟาร์ม อ่ะ ไม่ไหวละ ลงไปเลย น่าจะคนเดียวนะครับ เวน ยังน็อกอยู่เลย Airdrop โอ้ โอ้ ขอซ้อมกันนะ อ๋อเจอละ <sighs> โอเค ปลาโดนด้วยนะเมื่อกี้ ไหน อ๋อ นี่ไง ได้แล้วครับ เมื่อกี้เขาหยิบผิดปืนหรือเปล่า โอ๊ย ข้างๆก็มี โอ๊ย ระเบิดเยอะไปไหนเนี่ย ระเบิดเยอะม ก ฝั่งนู้นสโมก โอเคฮะเพื่อนไปละ หมดแล้วมั้งตีนี้ ไป เดี๋ยวผมปาสโมกให้ อ๋อ ยังน็อกอยู่เลย ตีบนเขาไปไหนแล้วนะ ผมยิงคูณสี่ไม่ไหวเลยช่วงนี้ <laughs> setting ใหม่ ไม่น่าเลย ซ้ายก็มี ขวาก็มี ข้างหน้าก็มี <laughs> ไปไหนดี ต้องเคลียร์ซ้ายก่อนฮะ ซ้ายมีคนเดียว โอเค ตายเลย เอาไงเพื่อน <laughs> วงไปฝั่งเขาหมดเลยอะ อ๋อ ซ้ายไม่น่ามีแล้วล่ะ คิดว่า มีคนลงมาช่วยเพื่อน ยิง ยิงเกือบไม่โดนนะเมื่อกี้ <laughs> คุมยากมากเลยอะ โอเค เข้าไปละ โฮโลดีกว่า เอ้าเพื่อนเบอร์หนึ่ง เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวข้างหน้า Let's go ต้องไปพร้อมกันนะ เจอละ โอเค ทุลักทุเลมากเลย ฮ่า กว่าจะได้ไก่กว่าจะได้ไก่ มีไอ้รูปปั้นนี่คือ เอ็ม วี พี เป็นของเราใช่ไหม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ